ไปทางใดบาทนี้เขาป่าเขาดงไปแล้วบาทนี้ พามิ่งย่างออกกำลังกายแวคุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ได้เวลาแล้วพามิ่งย่างออกกำลังกาย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เต้ามิ่งไปแล้ว ออกกำลังกายแล้ว ไปตั้งปีไปตั้งปีสิพ่องัว <laughs> ชนะแลนงัวไป ไปมิ่งไปมิ่งไปมิ่งไป เต้ามิ่งได้เวลาออกกำลังกายแล้วครับ แดดจ้าเลยครับผม ปงเปงปงเปงจะไปหาขาย ไอติมครับขายไอติม <laughs> ไปขายไอติมแล้วครับ ไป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 โอ้ย ไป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 มิ่ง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  โอ้ โอ้ ของแท้ของแท้ <laughs> ท้องฟ้าทั้งพุ่นมืดอีกเลยพุ่น
กินต้มไก่กินต้มไก่กินเหล้าโช ไปหาแห้งกินเหล้าโช เอาช่วยพัดไปหาแห้งกินเหล้าโช
แป้งแป้ง แป้งแป้งครับไปแล้วครับไปแล้วผม ขายไอติมครับไอติมครับไอติมมาแล้ว ไอติมตักกะมีไอติมหลอดกะมีไอติมถ้วยกะมี <laughs> ปองแปงปองแปงปองแปง โอ้แดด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  บัดนี้ย่างไปทางนั้นเจอแดดได้บัดนี้ ออกกำลังกายก่อนครับ <laughs>
โอ้ยที่หลายสิเนาะ โอ้ย ย่าน
ทั้งควายทั้งงัว
เออตะกี้มันก็ย่านเนี่ยบัดนี้งัวมาไล่ ไล่มาแต่น้อย แต่เลยงัวดำงัวพันใหญ่ๆ โอ้ย
ลบลบลูกลบ ลบลูกลบ ลบรถครับ
ตะกี้มันก็บ่ย่านแล้ว
ฟ้าเป็นสีข้าม <laughs> แล่นออกนาก่อน แล่นออกนามิ่งก่อน มามา
ช่วยแท้ไปได้ช่วยแท้
เอาเอา มาครับมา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  โอ้โอ้ โอ้
ไล่ช่วยไป
มามาครับมามาเร็วเร็ว
ไล่ช่วยไปถ้าคุณเห็นไหม
มาแล้วครับ วาย เขาป้าแล้วครับผมเขาป้าแล้วครับ ไปทางใดบาทนี้เขาป้าเขาดงไปแล้วบาทนี้ โอ้ โอ้ ไปแล้วไปแล้วพ่อใหญ่พีข้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเรา ปงเปงปงเปงครับปงเปงปงเปง โอ้มิ่งได้เขาป้าแล้วมิ่งได้เขาป้าแล้ว ปลาดุกมามา มามา มามามา มาลูกมามามา เร็ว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  มิ่งแวควายมิ่งแวควาย <laughs> มามามา นี่ไปปองนี่เลยมาลูกมา เร็วเร็ว พามิ่งย่างออกกำลังกายแวควาย <laughs> โอ้โอ้ โอ้ โอ้บอกย่างเปล่าเลย <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ มาครับมามาเร็วเร็ว มาลูกมาเร็วเร็วมิ่งมิ่งมามิ่งมิ่ง แลนเลาะยางเลาะค่ะยางเลาะยางเลาะปลา ยางเลาะฟังหนอง ขอขอบคุณแม่แม่ FC นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ไปลูกไปหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอฝากความน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ